น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวเหมือนเดิมค่ะยามมาเช้าแบบนี้พาพี่น้องเข้าครัวค่ะพี่น้องจ๋าไปเบิ่งนำกันเลยจ้าว่ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูอีหยังกันค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูวันนี้ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นสิเฮ็ดนี่ค่ะพี่น้องจ๋าเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดน้ำพริกกะปิปลาทูทอดปลาทูทอดน้ำพริกกะปิค่ะพี่น้องจ๋าเป็นเมนูยอดนิยมเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะกะสิมีนี่ค่ะพริกกระเทียมเนาะค่ะเนาะแกะไว้ล้างทำความสะอาด อันนี้ก็เป็นพริกสวนค่ะไว้แต่งหน้ามะนาวกะปิค่ะขาดบ่ได้น้ำพริกกะปิกะต้องมีกะปิ แล้วก็ปลาทูค่ะพี่น้องจ๋าท่านี้ก็สิเป็นเครื่องปรุงผงชูรสรสดีน้ำตาลน้ำปลาค่ะพี่น้องจ๋าส่วนผักของแม่น้องวุ้นก็สิมีนี่ค่ะหน่อไม้ต้มแตงกวาถั่วฝักยาวมะเขือม่วงมะเขือเปราะค่ะถั่วพูจ้ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดเมนูมื้อนี้นะแม่น้องวุ้นกันเลยจ้ะสำหรับน้ำพริกกะปิปลาทูทอดจ้ะพี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นสิทอดปลาทูก่อนเด้อจ้าเด้อ มาค่ะพี่น้องจ้าก็ได้ตั้งกระทะแล้วก็เปิดแก๊สแล้วก็ใส่น้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะรอน้ำมันร้อนนิดนึงเฮาก็จังสิใส่ปลาทูลงไปจ้าพี่น้องจ้านี่ค่ะปลาทูของแม่น้องวุ้นสวยๆค่ะ ตัวอ้วนๆเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้60 บาทจ้า เข่งละ30 บาท เข่งหนึ่งมี2ตัวเมื่อนี้ก็60 บาทค่ะ มาค่ะมาทอดปลาทูกันเลยจ้า ใส่ปลาทูลงไปเลยจ้าพี่น้องจ้าสิทอดครั้งเดียวเลยเด้อค่ะเด้อ ใส่ลงไป4ตัวเลยเนาะค่ะเนาะ เฮากะเคี่ยหม่องให้มันโดนน้ำมันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทอดปลาทูจนเหลืองสวยพู้นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ทอดไปเรื่อยๆ ไฟกลางๆ เด้อจ้าเด้อ ทอดไปเรื่อยๆ จ้า ไฟกลางๆ จนปลาทูเฮาเหลืองพู้นล่ะจ้าพี่น้อง จ้า ตอนนี้แม่น้องวุ้นก็ได้กลับปลาทูรอบหนึ่งแล้วเด้อจ้าเด้อ กลับไปรอบหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ รออีกสักพักค่ะ ให้มันเหลืองสวยค่ะ กลับรอบที่สองจ้าพี่น้องจ้า สวยมากเลยจ้า รอบที่สองนะจ้านี่ โอ้ ตัวนี้หนังทะลอก วับ อีกจักหน้อยก็สิได้แล้วล่ะค่ะ โอเคค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ปลาทูก็เหลืองสวยแล้ว แม่น้องวุ้นก็สิเอาปลาทูขึ้นกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปเอาปลาทูขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยจ้า มาค่ะ เอาปลาทูขึ้นกันเลยค่ะ ปิดแก๊สก่อนนะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่ พักสะเด็ดน้ำมันไว้จ้าพี่น้องจ๋า สวยๆ เหลืองๆ เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เอาก็ขีบอะไร นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับปลาทูทอดของเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิพักให้มันสะเด็ดน้ำมันไว้ แล้วเฮาก็สิไปหันไปเฮ็ดน้ำพริกกะปิกันเลยจ้า นี่ค่ะ สำหรับปลาทูทอด เดี๋ยวจะมาจัดเรียงใส่จานค่ะ ไปค่ะ ไปเฮ็ดน้ำพริกกะปิกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องจ๋า ทำน้ำพริกกะปิกันเลยเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นไม่ตำนะคะ จะปั่นเอา ใส่บักพริกลงไปค่ะพี่น้อง ใส่พริกจินดากับพริกสวนลงไปเนาะค่ะเนาะ หลายบ่พี่น้อง ใส่หมดโลด <laughs> แล้วก็กระเทียมค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ก็ปรุงกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า ปรุงก็คือใส่มะนาวค่ะ สักสามเปียงเนาะค่ะเนาะ โอ้ น้ำดีค่ะพี่น้อง ชึบ มะนาวเรียบร้อยแล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่บักนาวแล้วกะใส่กะปิค่ะ กะปิแม่น้องวุ้นสิใส่จักสองช้อนเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ค่ะ ใส่กะปิลงไป บ่ตำเด้อค่ะ ปั่นเอา กะปิเรียบร้อยก็ผงชูรสค่ะ ผงชูรสเด้อนั่น <laughs> ผงชูรสแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะพี่น้องจ๋า น้ำตาลจักสองช้อนเนาะ นี่ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ บีบลงไปจั่งซี้เลยพี่น้อง น้ำปลาแล้วก็น้ำอุ่นนิดนึงเด้อค่ะ น้ำปลาแล้วก็น้ำอุ่นนิดหน่อยค่ะพี่น้อง แชบ เรียบร้อยค่ะ ไปปั่นกันเลยจ้า ปิดเลยค่ะพี่น้อง ปิดแล้วก็เอาไปปั่นกันเลยจ้า นี่ ก็สิได้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปปั่นนำกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องจ้า ปั่นเลยจ้า ปั่นจนละเอียดดีพุ้นเด้อค่ะเด้อ เอาละเอียดไปเลย นี่ค่ะ ก็สิได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปเทใส่ถ้วยซิมเบิ่งรสชาติกันเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ้า ได้มาแบบนี้เปิดฝาออกแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องจ้า ชิมดูรสชาติเลยนะคะ อู้ หอมดีเด้ล่ะพี่น้อง แม่น้องวุ้นขอซิมกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บแล้วค่ะพี่น้องจ้า ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ เทใส่ถ้วยเลยจ้า มาพี่น้องคะ เทใส่ถ้วยเลยจ้า โจ เต็มถ้วยพอดีเลยพี่น้อง น้ำพริกกะปิของแม่น้องวุ้นนะคะ แล้วก็จะแต่งหน้าด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะ นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า สำหรับน้ำพริกกะปิจ้า นี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ้า ได้น้ำพริกกะปิแบบนี้เราไปจัดจานผักใส่ผักใส่ปลาทูใส่หยังเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับน้ำพริกกะปิปลาทูทอดของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ พร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะ ผักของเฮาก็สิมีบักถั่ว ต้มหน่อไม้ ถั่วพู บักเขือเปราะ บักเขือม่วง บักแตงค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับน้ำพริกกะปิของเฮามื้อนี้ ขาดบ่ได้ก็คือนี่ค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวสวยร้อนๆ นาน หุงไว้เต็มหม้อ หม้อกอกคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า พร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะ สำหรับเมนูวันนี้นะคะ เสนอเมนูน้ำพริกกะปิปลาทูทอดไปค่ะพี่น้องจ๋า ไปกินข้าวนำกันเลยจ้า สำหรับเมนูมื้อนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า จ้าพี่น้องจ๋า สำหรับเมนูวันนี้ของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำพริกกะปิค่ะพี่น้องจ๋า น้ำพริกกะปิกับปลาทูทอด ข้าวสวยร้อนๆ หม้อบักใหญ่พร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมนะคะ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้น แวะเวียนเข้ามาทานข้าวทานน้ำ แล้วก็อย่าลืมค่ะ แวะมาให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า กดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย